ประโยคที่เราสามารถนำไปใช้ได้ในร้านนวด Nummer eins ถ้าเกิดว่าเรารับโทรศัพท์ เราสามารถใช้ชื่อของร้านนวดของเรา แล้วก็ต่อด้วย Hallo Guten Morgen Guten Tag Guten Abend ตามช่วงของวันเลยนะคะ Zum Beispiel ตัวอย่าง Thai Massage Tawan Guten Tag Nummer zwei ถ้าเกิดว่าลูกค้าขอนัด เราสามารถพูดได้ว่า Wir hätten am Punkt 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 um Punkt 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 einen Termin für Sie. เรามีนัดในวันจุดจุดจุดตอนจุดจุดจุดนาฬิกาสำหรับคุณ Würde das passen? จะเหมาะไหม Nummer drei ถ้าเกิดว่าลูกค้าโทรมาหรือเข้ามาในร้านของเราและไม่ได้พูดอะไร เราก็สามารถถามได้ว่า Was kann ich für Sie tun? ฉันสามารถช่วยคุณอย่างไร Nummer vier เมื่อลูกค้าเข้ามาเพื่อที่จะนวด เราสามารถตั้งคำถามได้ว่า Wo haben Sie Schmerzen? คุณเจ็บตรงไหน Nummer fünf Haben Sie Bewegungseinschränkungen? คุณมีปัญหาในการเคลื่อนไหวไหม Nummer sechs Haben Sie Vorerkrankungen? คุณมีการป่วยหรือว่ามีปัญหาอะไรทางสุขภาพก่อนหน้านี้ไหม Nummer sieben Welche Massage wünschen Sie sich? คุณต้องการนวดอะไร Nummer acht Wie lange wollen Sie massiert werden? คุณต้องการจะนวดนานเท่าไหร่ Nummer neun Worauf muss ich achten? ฉันต้องระมัดระวังตรงไหนไหม Nummer zehn ถ้าเกิดว่าเรานวดเสร็จแล้วเราต้องการจะถามเขาว่าคุณผ่อนคลายขึ้นมาบ้างไหม เราก็สามารถตั้งคำถามได้ว่า Fühlen Sie sich entspannter หรือ Sind Sie etwas entspannter? คุณมีความรู้สึกผ่อนคลายบ้างไหม หรือว่าคุณผ่อนคลายบ้างไหม ต่อไปนี้เราไม่ต้องกลัวสื่อสารกับลูกค้าแล้วนะคะ ลองนำประโยคเหล่านี้ไปใช้กันดูนะคะ